พระพุทธปิตุอุปถากปางระงับโรคเป็นปางล่าสุดคือปางที่ 75 เป็นองค์แรกของโลกตามพระไตรปิฎกโดยกำหนดเททองหล่อในวันที่ 16 เมษายน 2566 เวลา 13 นาฬิกาณ วัดก้างปลา อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยหม่อมเจ้าอุทัยกัญญาพานุพันธ์เสด็จมาเป็นประธานและมอบเหรียญรัชกาลที่ 9 แก่ผู้สนับสนุน จึงเกิดงานมหาสงกรานต์มหาบุญเททองพระพุทธปิตุอุปถากในระหว่างวันที่ 7 ถึง 16 เมษายน 2566 ภายในงานมีกิจกรรมมากมาย ร้านค้า ของกิน ของใช้ นาวาพาโชค สวดสะเดาะเคราะห์ การแสดงของนักเรียนทั้งมโนรา เชิดสิงโต คีตะมวยไทย พิธีเปิดยิ่งใหญ่ การแข่งประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง ประกวดธิดาสงกรานต์ รดน้ำผู้สูงอายุ การแข่งขันผู้สูงอายุ ปาร์ตี้สงกรานต์โดยดีเจยศ การแข่งขันรำวงเวียนครกกว่า 20 ทีม มหรสพหนังตะลุง อลังการสอเอียดหนุย หนังกาโตะพงศกรนครศรี เทพบุตรมโนรา มโนราไข่เลี่ยม ศิลปินเสือสองเล ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น เฟียสสิริวุฒวันใหม่ยูนิคอร์น วงใบไผ่ลูกทุ่งวาไรตี้ วงเบบี้ดัก วงนิวเคลียร์ และหนังกลางแปลง ซุ้มวัตถุมงคลที่นำวัตถุมงคลเก่าเก็บของวัดมาให้เช่าบูชาเป็นกรณีพิเศษ รวมถึงสแตมป์ที่ระลึกวัดก้างปลาออกให้เก็บเป็นครั้งแรก ลุ้นหางบัตรที่มาจากการร่วมบุญ 99 บาทที่สามารถร่วมบุญได้ตลอดการจัดงานนำหางบัตรลุ้นโชคมากมายในคืนสุดท้ายกว่า 30 รางวัล ครั้งนี้จึงเป็นงานมหาบุญที่ยิ่งใหญ่ในรอบหลายปี ด้วยความร่วมกันจากหลายฝ่าย ในการนี้ทางวัดยังรอรับการร่วมบุญของรางวัลกาชาดของรางวัลหางบัตรเพื่อให้งานครั้งนี้เกิดบุญมหาศาลเป็นงานที่ยิ่งใหญ่สมกับการได้ร่วมสร้างพระปางล่าสุดองค์แรกของโลกปางที่ 75 ปางระงับโรคด้วยกัน